สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 9 นะฮะ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินฮาจิบังราเมงสาขาเซ็นทรัลพระราม 9 นะฮะ เดี๋ยวเราก็เข้าร้านกันเลยนะครับทุกคน วันนี้คนค่อนข้างโล่งนะฮะ แต่ว่าก็ยังเป็นวันทำงานนะครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะฮะ ร้านก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ เมนูส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็นราเมงนะฮะ มีชาฮั่งด้วยนะฮะ ข้าวผัดญี่ปุ่น แล้วก็มียากิโซบะด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นราเมงล้วนๆเลยนะฮะ ราเมงทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของทานเล่นนะฮะ มี potato อะไรประมาณนี้นะฮะ ไก่คาราเกะนะครับ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มนะครับ ของผมสั่งเป็นชาฮั่งนะฮะ หรือว่าข้าวผัดญี่ปุ่นนะครับ ราคา 100 บาทนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสไตล์ไทยนะครับ ราเมงต้มยำกุ้งนะฮะ ราคา 133 บาทนะครับ อันนี้คือต้มยำหมูชาชูราคา 108 บาทครับ อันนี้คือไพตันชาชูเมนนะครับ ราคา 118 บาทนะฮะ ครับก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ก็มาทานได้นะฮะ ที่ร้านฮาจิบังราเมงสาขาเซ็นทรัลพระราม 9 นะฮะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ